สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันที่ 18 เมษายน 2025 นะครับ หลังจากเราสนุกสงกรานต์มาเรียบร้อยแล้ว เราก็มา เข้าสู่โหมดทำมาหากินของเราต่อนะครับชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากนะครับทำให้มีความสุข ถือว่า เราใช้ชีวิตได้ครบถ้วนเหมือนกันนะครับอย่าไปทุกข์อย่าไปอะไรมันอุปสรรคก็คือความสุขนั่นแหละครับ ฟุตบอล FA คัพ อังกฤษนะครับถ้วยที่เก่าแก่ แห่งเกาะอังกฤษฤดูกาล 2024-25 ก็รอบ 4 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะคิกออฟกันในปลายเดือนเมษายนนี้นะครับโปรดติดตามเลยครับโปรดติดตามเลย ก็ หลายๆทีมนะครับ ก็ว่ากันตามตรงนะครับกว่าจะมาถึงรอบนี้ก็ใช้ผู้เล่น rotation กันอย่างเยอะแยะไปหมดเลยอะไรประมาณนี้พอมาถึงรอบนี้ ต้องเอาจริงแล้วทีเนี้ยต้องจัดตัว full team จุดตัวเกรด A ของเขาละเข้ามา แข่งขันเนื่องจากถ้วยนี้ถือว่าเป็นถ้วยแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเกาะอังกฤษเลยนะครับ เป็นถ้วยจาก เขาเรียกว่าอะไรอะถ้วยที่เก่าแก่แล้วก็100กว่าปีเนาะ ก็ เดินทางมาถึงรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ แอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าแหมก็ แมตช์แรกเนี่ย แมตช์แรก ใน UCL นี่ก็พลาดท่าปาชัยให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมานะครับ3-1นะณเวลาทำคลิปเนี่ยเรายังไม่ทราบผลเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว ได้ ผลมาเดี๋ยวแอดมินจะเอาผลของ UCL มาสรุปให้ฟังอีกทีนึงตอนนี้ว่าด้วย FA Cup นะครับ FA Cup เนี่ย แอสตันวิลล่าจะเดินทางไปพบกับคริสตัลพาเลสนะครับปราสาทเรือนแก้วนะครับตรงกับวันที่ 26 เมษายนนะครับก็ 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ โปรดติดตามนะครับเชียร์แอสตันวิลล่าครับว่าจะหักด่านคริสตัลพาเลสได้ไหมแมตช์เดียวจบนะครับไม่มีเลข1เลข2เสมอต่อเวลาเสร็จยิงลูกโทษเลยครับหากยังเสมอกันอยู่หาผู้ชนะ เข้าไปชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ คู่ที่2นะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่27นะครับเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ Nottingham Forest นะครับทีมอันดับที่3ของพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 23.15 เช่นกันนะครับ 5 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ลองดูว่า Nottingham Forest เนี่ยนูโน่ทำทีมดีมากเลย ทำทีมดีมากเลยแบบสุดๆเลยเป็น ได้รับผู้จัดการทีมได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมอีกแล้ว ซึ่งตรงกันข้ามกับเป๊ปกาวิโอล่านะครับตอนนี้เนี่ย แหมจะหาชัยชนะในแต่ละนัดนี่ลำบากมากเลยยิ่ง ไอ้เบลฮาแลนด์เจ็บอีกทีเนี้ยเอาเข้าไป ดังนั้น แต่ระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่มี rotation นักเตะแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าจะเอาชนะได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ นั่นคือคำตอบ ที่แมนซีค้นหาอยู่นะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าทำงานหนัก รู้ได้ว่าทำงานหนักมากนะ ปีนี้ดูเขาแก่ลงไปมากเลยว่า ก็หากว่าทีมมัน <laughs> ทรงๆสุดๆเนี่ย ก็ต้องใช้ความคิดเยอะ เมื่อใช้ความคิดเยอะมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ ก็ติดตามรับชมนะครับ ตามวันเวลาดังกล่าวนะครับ ร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับ คู่แรกคริสตัลพาเลซพบแอสตันวิลล่าคู่ที่2นอตติงแฮมฟอเรสต์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 26-27 เวลาเดียวกันนะครับ ตามลำดับเลยครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ